พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความหวังใจผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพราะพระพรนานาประการมาทางกางเขนของพระเยซู
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Quiet Time with God พักสงบในพระเจ้า
วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พันธสัญญาเพื่ออวยพรเรา 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเรา จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์
เมื่อเราตระหนักว่าพันธสัญญาของพระเจ้าต้องการอวยพรลูกของพระองค์ให้เกิดความมั่นคง เราจะมีความชื่นชมยินดี และมีสายตาจับจ้องในสิ่งที่ถูกต้อง ในพระวจนะสำหรับการเฝ้าเดี่ยวอิ่มเอมประจำวันนี้กล่าวว่า เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ ก็คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ผู้ที่เชื่อติดตามพระเจ้าย่อมปรารถนาที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นวันต่อวัน คือเติบโตขึ้นในสง่าราศีของพระองค์ ในระหว่างทางที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์นั้น พระเจ้าได้หนุนใจเราหลายสิ่ง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจคือ พระเจ้าทรงสอนเราด้วยความรัก เหมือนพ่อแม่ที่รักลูก พยายามขัดเกลาลูกให้เติบโต ในทางที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ได้อย่างดี พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็เป็นเช่นนั้น พระองค์ทรงคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดให้กับชีวิตของเรา เพื่อจะนำพาเราไปสู่มิติแห่งความเจริญรุ่งเรืองกับพระองค์ สิ่งต่อมาที่เราได้เห็นคือ พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความหวังใจผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพราะพระพรนานาประการมาทางกางเขนของพระเยซู พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีความทุกข์หรือยากลำบากในการเดินในเส้นทางของพระองค์ แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ และเจอความทุกข์ลำบาก พระสัญญาผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน จะเป็นความหวังใจของเรา พระสัญญาของพระองค์ที่ให้กับเรานั้นเป็นจริง เมื่อเราเดินกับพระองค์วันต่อวัน พระองค์ตรัสว่า พระองค์จะอยู่กับเราวันต่อวัน และจะอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค คือตลอดชีวิตของเรา และสิ่งสุดท้าย พระเจ้าทรงรักเราและอดทนนานกับเรา เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นทายาทที่พระองค์จะนำพาให้เราได้รับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก จงระลึกถึงพันธสัญญาของพระเจ้านี้ และให้สายตาของเราต้องมองไปที่เป้าหมายของพระองค์ เพื่อที่พระเจ้าจะช่วยให้เราไปจนถึงวันสุดท้าย ดังที่พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 28 บอกเราว่า พระเจ้าทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง
พันธสัญญาของพระเจ้าเพื่ออวยพรชีวิตของเรา เราจึงชื่นชมยินดี และมีสายตาจับจ้องในสิ่งถาวรนิรันดร์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้กับลูก พระองค์ทรงรักลูก ทรงจัดเตรียมสิ่งดีๆไว้สำหรับลูก ไม่ว่าลูกจะเผชิญสิ่งใดในโลกนี้ ลูกจะผ่านมันไปได้โดยพระคุณความรักของพระองค์ ลูกจะจ้องมองดูที่พระองค์แทนการมองดูที่ปัญหา เพราะลูกรู้ว่าพระองค์จะทรงช่วยคนที่รักพระองค์และทำให้เกิดผลดี อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน